ผมคือตัวแทนสน.จักรวรรดินะครับ ตัวแทนผู้กำกับนะครับ มาเจรจาต่อรองกับท่านนะครับ ออกมาครับ ออกมาคุยกันดีๆครับ ทิ้งปืนยกปืนยกมือขึ้นสูงนะครับ โยนปืนออกมาครับ